กำลัง
อีกมาซ้ายหน่อยครับเดี๋ยวจะพันกัน
หาปลาเหยื่อครับ แต่ได้ปลาสากเฉย ไม่รู้ว่าอะไรครับปลาอะไร ครับกำลังเอาขึ้นมาครับโอ้โห
มาเป็นพวง
มาเป็นพวงครับมาเป็นพวง
ถอยถอยครับกอหมุนครับหมุนหมุนหมุนอีกหมุน
โอ้โหครับนน
โอ้ยเก่ง
ปลาอะไรครับนี่
ปลาสีกุลครับ
โอ้โหครับกำลังหาปลาเหยื่อครับ
โอ้มาสีเลยเหรอ
ปลาทูโอ้โห
เกินไป
โอ้โหสี่ครับโอ้โหครับดิเหยื่อเราหมดครับ
อะไรวะคนอยู่กลางไม่โดนล่ะ
เหยื่อเราหมดครับเหยื่อเราหมด โอ้โหครับตัวนี้สี่
เกินหน้าเกินตากันแห้งวะ
โอ้โหครับหาเหยื่อครับ
อะไรมันเนี่ย
หาเหยื่อหาเหยื่อ ได้สี่ครับโน่นครับ
อัน อีกคนนึงเนี่ย
เมื่อวานนี้เมาเรือแห้งครับ
พูดเรื่องเลยว่าเป็นไปถิ่มเงี้ยเด้อ
<laughs> โอ้โหครับ เป็นไงครับคนกลางครับนี่
ผมมีอย่างเลยครับอยู่คนกลางนี่
ไปไปตัว
<laughs> คนหมานครับวานนี่ อัดไปตั้ง15เนอะ
มือดีผมมีแต้ม
เมื่อคืนนี้เขาได้ปลาสากประมาณ 2-3 โลนะครับ
ตาเลย
นี่คนได้เมื่อคืนนี้ ตีหนึ่งครับนี่ ส่วนบ่าวอิดนอนแต่2 ทุ่มครับ โศกปลาครับหา ปลาเยื่อครับ การพ่อกัน เมื่อกี้นี่ก็ บ่าวอิดก็ได้
11แต้มเลยดิ
ตัวหนึ่งขึ้นครับ ได้ สากตัวหนึ่งขึ้นกัน ครับ โศกปลาครับ หาปลาเยื่อครับ กะเบ็ดก็น่าจะเป็นเบ็ดนรกบานเฮ้าล่ะครับ หลังน้อยๆครับคนบายซื้อนี่ก็โอ้ย ก็ขางน้ำแอวคนละคือเนาะกี่หลัง6 หลัง
หรือแปด
อู้สีไม่สวยไหม
โดนแล้วบ่ โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมาใกล้ๆโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วใกล้ๆครับผม
พี่ปอโดนอีกแล้วนี่ไม่โดนเลยนี่
อ่ะมันเกินไป
นี่ครับคัน
มันเกินไปนั่งอยู่ข้างกันเนี่ย
นั่น นั่นแปลกเลย ตัวประกอบบ่นี่
เอาทั้งคุณคืน
สีเสือไหม
ตัวประกอบทางนั้นก็โดนครับทางนั้นก็โดน
ทั้งคุณคืนอีกแล้ว นั่นทั้งคุณคืนอีกแล้ว
ทางนั้นก็โดนโดนแล้วบ่
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วอู้เอาคือคันมันคือสีอ่อนแฮะ โดนทั้ง3คันครับโดนทั้ง3คัน
เฉยๆปัดเฉยๆจะรุนขาด ไม่ต้องใส่ห้องเยอะแล้วนะ
แล้วมั่งนี่
เหรอ มันตัวใหญ่เนาะ เอายังไงเอาไว้ยังไงเอาไว้แช่แข็งเอาใส่กระตา
ใส่ถังไว้ก่อน
เนาะ
ติดกันนะนี่
ตีก่อนเลย
เอา
ติดไหม พันกันแล้ว พันครับแบบนี้นี่
ครับ ตัวนี้สองครับผมได้สองตัวครับ โอ้ตัวนี้สามครับสาม ครับผมยืนกับอะไรหรอกครับ อัน
เดี๋ยวบอกก่อนก็ได้
สีไงหลังครับ
เอา
โอ้สามตัว
เดี๋ยวว่าไม่ใช่เย็นเลยเหรอ
ท่านสีแมงกับปลาทูบานเท่าแล้วครับนี่ผมว่า
แมนครับประตูนะครับใส่
เออ
รั้วเลย
แต่ว่ามันปลาทูครับปลาที่ครับสามตัว อ้าวครับผม โอ้
ไม่ติดของผม คันของไอออฟ
ฮะ เอาบ่
ข้างหลังเลย
มันเป็นตัวใดบ่แม่นบ่เดี๋ยวนี้
นอน
เออพอแล้วไม่ใส่แล้วเดี๋ยวขาดทุน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ปลดให้ผมก่อนครับปลดให้ผมก่อนอย่าโยนลงไปอย่างนั้นครับปลดให้ผมก่อน
เลยกินปลาหมึกก่อน
เอาครับ
ใช่
เดี๋ยวเลยขาดทุน
น่าจะพอได้เป็นประเยอะอยู่ดอกครับท่านใดแนวนี้นะครับ เอา ครับ
พันกัน
เดี๋ยวไปลุ้นกัน อีกหมายหนึ่งครับหมายนี้ก็สิหาเหยื่อกับตกปลาสากเล่นแต่มันสิได้แล้วครับเดี๋ยวมันยังเอาเบิดแล้วอยู่ในหนามโมโหดอกมันสิปลายังเนี่ย เอาพอแต่มันได้ครับเอาเบิดครับ
อย่าลืมแจ้งเจ้าของเฮือนเด้อไต่จานหน่อย
เลย
ขายของในที่
ครับ นี่ครับ ไต่จันครับสุดรอครับใส่แว่นแบบรอครับไต่จันครับไต่จันแห่ง อำเภออะไรนะครับ
บ้านน้ำเที่ยว
บ้านน้ำเที่ยว
จังหวัดตราด
น้ำเที่ยวอำเภอ
แหลมงอบ
อะไรนะครับ
แหลมงอบ
แหลมงอบครับ จังหวัดตราดครับผม
ตลาด
ครับไปกับมาเธอแรกแล้วครับเอา รอชมกันต่อไปครับ เอา ผู้ที่เขามาดูมาชมคลิปบ่าวอิสก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ พอได้บ่าวอิส มีกำลังใจเฮ็ดคลิปนะครับ
หลายรอบ
ครับสวัสดีครับ
เอาเกี่ยวกันบ่วะเนี่ย
อ้าวเบ็ดเกี่ยวกันครับผม
โอ้ได้ปลาโศกเธอแรกมาเกี่ยวงูเนาะ
ครับ